จากพระเอก รัตนะ พรฤาษี อนิจจา น้องจากไปไม่กลับหลับไม่ตื่นซะแล้ว
ไอ้หมอน นี่เองทำอะไรของเองวะเนี่ย พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ไอ้หมอน เองทำอย่างนี้ทำไม พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ตัวเองฆ่าตัวตาย พี่จะตายเองไอ้หมอนเองทำอย่างนี้ทำไม ไอ้หมอน เองลุกขึ้นมาคุยกับพี่ก่อนสิวะ เองจะตายไม่ได้นะไอ้หมอน ขันหมาก เสียงขันหมากไอ้ไพรนี่นะ ขันหมาก
ขันหมากเจ้าไพรมาแล้ว
ขันหมากไอ้ไพรมาแล้ว ไอ้หมอน พี่รู้ถึงความตั้งใจของเองดี เพราะฉะนั้นแล้วก็ วันนี้ถ้าเองยอมตายเพื่อพี่ พี่ขอหัวเองก็แล้วกันนะไอ้หมอน
ขวัญเมืองตัดสินใจ
นี่คนดูเขารู้ทันเลยแกมัวแต่หลับ ออกมาตาแดงโล่เลยเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ ไม่ได้รับ เมา
เขาห้ามเมาในวัดแกรู้ไหมเนี่ย
เมามาจากข้างนอกแล้ว เมาแต่หกโมงนั่น
นี่ทำไมตอนนี้ทำไม บ้านเจ้าสาวแรงเงียบๆวะเพื่อน
เอาเขาสงสัยเขาจะสะไปเรา เขาสะไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตะโกนเรียกเดี๋ยวให้เขาออกมารับเรา
เออเออ
ตอนตอนนี้เขาเงียบเอาไว้ก่อนเพราะเขาก็ดีใจ เอาเจ้าสาวเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วมารับหัวแก้วโอ้ยโอ้ยเหือกเหือก เอาเงียบ
ทำไมเงียบวะ
เฮ้ยเงียบเหมือนไม่มีงานเลยเฮ้ย
ต้องมีเสียงตอบรับบ้างสิ
เดี๋ยวลอง ลองอีกทีหนึ่งลองอีกทีหนึ่ง เจ้าสาวเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วมารับหัวแก้วโอ้ยโอ้ยเหือกเหือก เอา
อ้าวทำไมเงียบอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันฮะ โอ้ไม่ใช่กบนะที่เอาไปย่างสงสง
ไม่ได้ทีแล้ว
เราเข้าไปดูเถอะเรา
ฉันเข้าไปดูดีกว่า
สงสัยเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราจักอย่างเลยแหละ
สมอน
อ้าว
หมอตายแล้ว
ผีกระสือไม่มีหัว
เห็นร่างการดา น้ำตาฉันหล่น แววตาพรายพระมืดมน น้ำตามันล้น ไหล ไปแล้ว ทิ้งเราให้เศร้า อะไร จากพวกพ้อง พี่น้องร้องไห้ เธอจากไป ไปแล้วไม่คืน สมร
เอ้ย
เห็นหีบศพเธอ
ทำใจเถอะเพื่อน
เพ้อถึงครั้งก่อน วอนรักกล่าวย้ำคำวอน อดีตสะท้อนกล้ำกลืน หมายถึงไว้ ช้ำใจ และต้มสุดฝืน ถูกขัดขวางทางรักเป็นอื่น หาทางอื่นเกิดใหม่อีกหน ฟัง เพลง มนต์ร้องไห้
จะมีเมียกับเขาสักคน
โอ้ ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกระแส สแล ในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว พระสวดกุศลา
กุศลธรรมากุศลธรรมากุศลธรรม
น้ำตาฉันเอ่อ ภาพเราสองคนนั้นเอ่อ ผุดขึ้นให้เพ้อ ทุนหัว เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันผูก วิญญาณน้อยอย่าได้หวั่นกลัว จะรักทุนหัวตลอดชาตินี้ สมอน
เอ้ย
ใครทำเองเหรอสมอน
ที่มี ที่มีเมียกับเขาทั้งทีกับเมียมาตายหนีจ้อย
ใครมาฆ่าเอง ไอ้ผี
อะไร
แกรู้หรือเปล่าใครฆ่าสมอน
เอามึงมากูมากับมึงแล้วกูจะรู้ได้ยังไงเรา ก็เดินมาพร้อมกัน
น่าสงสาร เจ้าไพร จะแต่งงานทั้งทีเจ้าสาวก็หัวขาดไปเสียแล้ว อนิจจาเขาจะทำยังไงกับชีวิตที่เหลืออยู่
โอ้ย ทำใจเพื่อนเลยสงสัยมันจะไม่ใช่ดวงจะไม่ใช่เนื้อคู่กันเพื่อน
ฟัง เพลง มอนร้องไห้ โอ้ ใจ เหมือนมันจะขาดร่วง ธรณีกันแสง แสลงในหัวใจ ตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว
กุศลธรรมากุศลธรรมะ
พระ สวดกุศลา
กุศลธรรมา
น้ำตาฉันเอ่อ ภาพเราสองคนนั้นเอ่อ ผุดขึ้นให้เธอ ทูลหัว เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันพวง วิญญาณน้อย อย่าได้หวั่นกลัว จะรักทูลหัว ตลอดชาตินี้